สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกรซนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูผักเช่นเคยนะครับ เพราะว่าผักตอนนี้เริ่มโตแล้ว เก็บไปกินบ้างแล้วครับ ตอนนั้นที่ถ่ายให้ดูตอนนั้นยังเล็กอยู่ครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาถ่ายให้ดูครับ ก็วันนี้ว่างก็เลยได้มาถ่ายให้ดูครับ ไปครับทุกคนเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูผักเช่นเคยนะครับ ตอนนี้โตมากแล้ว ผักกาดขาวไม่ห่อครับ ต้นใหญ่แต่ไม่ห่อ สงสัยไม่หนาวครับ พอดีอากาศมันช่วงนี้มันไม่หนาวแล้วครับ ผักคะน้าก็ใหญ่อยู่ครับ สำหรับกวางตุ้งมันแน่นไปหน่อย ต้นมันเล็ก ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ออกดอกซะก่อนแล้วครับ นี่นะครับ ดูใกล้ๆ ผักคะน้าใหญ่ ใหญ่มากๆครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัว กะเพราแก่หมดแล้ว ต้องตัดดอกทิ้งครับ ถ้าเราตัดดอกทิ้งเขาก็จะแตกออกมาใหม่ นี่ก็ผักกาดขาว อันนี้แยกออกมาปลูก จิ้มไว้เป็นกอครับ ไม่ห่อเหมือนกัน ราชินาโต้ยังไม่ได้เก็บไปกินสักทีเลยครับ แปลงนี้ผมเก็บไปกินบ้างแล้ว ก็ดูโล่งเลย คะน้าแปลงนี้ก็ตัดไปบ้างแล้วครับ เหลือแต่ต้นเล็กๆ อันนี้ผักกาดวาซาบิหรือว่าผักกาดหินนะครับ กลิ่นมันจะเหมือนวาซาบิครับตอนเรากิน มันจะหินๆหน่อยๆ ราชินาโต้ไดโนเสาร์นี่ใหญ่มากๆ สวยจนไม่กล้ากินครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้ ไม่ค่อยจะโต ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า บรอกโคลี บรอกโคลีนี่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า เพราะว่ามันหมดหนาวแล้ว เขาชอบอากาศหนาวครับ บรอกโคลี สลัดครับ สลัดก็แน่นไปหน่อยครับ เหมือนมันจะแน่นไปหน่อย รากมันถึงกันละมั้ง ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ พูดถึงตัดไปกินก็ได้นะครับ แก่หมดแล้วกะเพรา แดดเริ่มแรงครับ เหี่ยวบ้างก็มี ตอนนี้เริ่มเหี่ยว แดดแรง หมดหนาวก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต้นผงชูรส ผักชีจีน แก่หมดแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนแรกๆ ครับ เพิ่งมาถ่ายตอนมันแก่ พอดีไปทำงานแล้ว ไม่ค่อยมีเวลา ผักกาดขาว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยครับ ก็พามาดูผัก ไม่มีอะไรมากครับ มาดูผักเล่นๆ กันครับ เพราะว่า EP นั้นมันยังเล็กอยู่ EP นี้ก็โตแล้ว ถ้าทุกคนถูกใจคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายทำคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ